ฮัลโหลเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย คนมารอต่อแถวตรงรถกระป๋อเต็มเลย เมื่อไหร่จะมา
ถึงแล้วเนี่ย ไหนอะรถกระป๋อ ไม่เห็นมีเลย
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยว่าว่ามันจะมาตอนไหนเนี่ย มารอนานแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาใช้แอป Swoo Bus กันหมดแล้ว
แอปสบูบัส
นี่ไง แอปพลิเคชัน Swoo Bus เนี่ยนะเป็นแอปพลิเคชันในการติดตามรถกระป๋อในมหาวิทยาลัยของเราว่าแต่ละคันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วและใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะมาถึงเราโดยเนี่ยเราสามารถเช็คตารางเวลาดูได้โดยการเราเลือกป้ายว่าเราจะขึ้นที่ไหน เนี่ยเขาก็จะบอกมาว่ารถแต่ละคันเนี่ยว่างหรือว่าเต็มแล้วก็ใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะมาถึงเราแล้วเรายังสามารถเช็คได้ด้วยว่ารถแต่ละสายเนี่ยวิ่งเส้นทางไหนบ้าง
เฮ้ยจริงปะงี้แล้วก็ไม่ต้องยืนรอกระป๋อนานๆแล้วใช่ปะเนี่ย
ถูกต้องรู้ไหมว่าแอปตัวนี้เนี่ยนะรุ่นพี่คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราเนี่ยเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองเลยนะ
อืมโหแม่งเจ๋งว่ะแล้วอย่างนี้คนขับเขาจะรู้ได้ไงอะว่าต้องมารับเราที่ป้ายเนี่ยตอนไหน
อ๋อพี่คนขับรถอ่ะเขาก็มีแอปพลิเคชันสำหรับพี่คนขับเหมือนกันเอาไว้สำหรับเช็คปริมาณผู้โดยสารที่รอรถกระป๋ออยู่
อ่าฮะ อืม
โดยเราเนี่ยมาที่ป้ายโดยสารนะแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่พี่คนขับรถเลย
อืม โอ้อย่างนี้ก็แก้ปัญหารถไม่พอกับผู้โดยสารได้แล้วสิ
ใช่รู้ไหมถ้าเกิดเราสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องรถไม่พอต่อจำนวนคนได้เนี่ยคนก็จะหันมาใช้รถกระป๋อมากขึ้น
อืม
จะสามารถลดปัญหาเรื่องมลพิษจากรถยนต์ส่วนตัวกับรถจักรยานยนต์ได้ด้วยนะแถมยังประหยัดอีกด้วย
เฮ้ย อย่างนี้ต้องโหลดแล้วแหละ
เออโหลดเลยโหลดเลย ครับผมเพื่อนๆชาวมศวทุกคนนะครับสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
ครับ
Swoo Bus โดยทำการ search คำว่า Swoo Bus ที่ App Store และ Play Store นะครับ
ครับก็มาโหลดกันเยอะๆนะครับสบู่บัสครับ
บ๊ายบาย